สวัสดีครับวันนี้เจอโครัตนะครับวันนี้โครัตจะสอนวิธีการลบลายน้ำ TikTok นะครับผ่านระบบ Android นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรากดไปที่ TikTok นะครับผมอันนี้นะครับกดไปที่ TikTok อ่า อันนี้เราเข้าไปที่หน้าหลักนะครับผมเข้าไปที่หน้าหลัก อันนี้นะครับเข้าไปหน้าหลัก
อย่าหา
อ่าเราสามารถ
ครับไม่งั้นโดน
จะเอาคลิปไหนก็ได้นะครับ
แน่นอน
สามารถดาวน์โหลดคลิปไหนก็ได้แล้วเราไปลบลายน้ำนะครับสมมุติว่า
คนดู
ถ้าเราต้องการนะครับค้นหานะครับกดค้นหาแล้วก็ ไปเอาวิวธรรมชาติหรืออะไรก็ได้นะครับสมมุติว่าคนเราจะเอาวิวธรรมชาตินะครับแล้วก็ไปลบลายน้ำนะครับผม สมมุติว่าคนเราจะเอาคลิปนี้นะครับ อันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ก็กดไปที่แชร์นะครับตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับกดคำว่าแชร์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับแล้วกดคำว่าคัดลอกนะครับคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับคัดลอกลิงก์ อ่าเรากดไปเลยครับกดคัดลอกลิงก์ เมื่อเราคัดลอกลิงก์เสร็จนะครับเราเข้าไปที่ Google นะครับเข้าไปที่หน้า Google นี่นะครับกดเข้าไปเลยครับอ่า แล้วก็พิมพ์คำว่า TikTok ดาวน์โหลดวิดีโอนะครับนี่นะครับบรรทัดแรกนี่นะครับที่ผมนะครับ TikTok ดาวน์โหลดวิดีโอนะครับผมกดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ อ่าแล้วไปกดอันแรกนะครับ Snaptik นะครับผมอันนี้นะครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับเมื่อขึ้นหน้านี้นะครับอ่าเราเอาลิงก์ไปวางตรงช่อง เอาลิงก์ไปวางนะครับกดแช่ไว้นะครับแล้วก็วางนะครับผมเห็นไหมครับแล้วกดบรรทัดต่อไปนะครับดาวน์โหลดนะครับกดดาวน์โหลดนะครับสีเขียวนะครับกดเข้าไปเลย เราเลื่อนมานะครับแล้วก็ไปทีนะครับกดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ ครับอันนี้ก็รอสักครู่นะครับกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับผมเห็นไหมครับอันนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับรอสักครู่นะครับ เราสามารถเอาคลิปอะไรก็ได้นะครับใน TikTok ครับแต่ต้องมาลบลายน้ำก่อนนะครับที่จะเอาไปใช้นะครับผม อันนี้นะครับรอสักครู่รับเสร็จแล้วครับอันนี้เราก็เข้าไปที่คลังวิดีโอเรานะครับคลังรูปภาพวิดีโอนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่นะครับเข้าไปที่คลังวิดีโอเรานะครับ แล้วเราไปดูนะครับเมื่อกี้ที่เราโหลดมานะครับเห็นไหมครับ ลายน้ำไม่มีแล้วนะครับเราสามารถนำคลิปต่างๆนะครับใน TikTok ไปลบลายน้ำแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ